Big Map Review เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปล้างรถกันครับ เอาแบบพรีเมียมพรีเมียมเลยนะ พร้อมสิ่งที่น่าสนใจมากมาย ตามพวกเรามาเลยครับกับน้องครีมคาร์แคร์จังหวัดอยุธยา สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Big Map Review อีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราไปตะลอนเที่ยวอยุธยากันมาแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะพักผ่อนหรือว่าหิวกันแล้วใช่ไหมล่ะครับที่ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปนะครับก็คือมีครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านรถนะครับผมคาร์แคร์นะครับมีร้านกาแฟร้านอาหารร้านทำผมร้านทำเล็บ ซึ่ง cover ที่สุดเรียกได้ว่าเป็น community มาเที่ยวจังหวัดอยุธยาแล้วไม่ควรพลาดหรือว่าคนในตัวจังหวัดอยุธยานั้นก็อยากจะให้เข้ามาลองนะครับผมอยู่กับสถานที่อย่างนี้แล้วเขาเป็นเจ้าของครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีเจ้าของกันหน่อยสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมแหลมอยุธยาครับ
พี่แหลมอยุธยา
ครับ ครับ
ที่นี่ที่ไหนพี่
ร้านน้องครีมคาร์แคร์ครับ
ร้านน้องครีมคาร์แคร์มีอะไรบ้างครับ
ครับ มีร้านกาแฟสดมีเคลือบแก้วมีร้านอาหารร้านเสริมสวยมีชาบูหมูแกว่ง
อ๋อมีคาราโอเกะไหม
มีร้านทำเล็บคาราโอเกะไม่มีครับ
<laughs> โอเคก็คือว่ารวมหมดเลยนะครับเป็นทั้งคาร์แคร์แล้วก็มีเคลือบแก้ว
รวมหมดเลยครับ
เคลือบแก้ว สาม เอ็ม ด้วย แล้วก็
ร้านติดฟิล์มด้วยครับ
มีฟิล์มกันรอยด้วย
ครับ
นะฮะแล้วก็มี
และฟิล์มกรองแสง
มีร้านอาหารอีก
มีร้านอาหารอีก
โอเค
ครับ
คล้ายๆกับว่าเป็น community เลยนะครับผมที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ครับ ติดตั้งอยู่ติดกับสนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ติดกับสนามกีฬาจังหวัดของพระนครศรีเลยมานิดนึงอ่ะ
ครับ ครับเลยนิดนึงติดประตูทางออกเลย
ประมาณ อ่าติดประตูทางออกนะครับผมประมาณ
ครับ
สองร้อย เมตร ป้ายจะอยู่ข้างหน้าเลยเด่นตระหง่านเลี้ยวเข้ามานะครับผมราคานี่หลังจากที่ผมได้ใช้บริการมาราคาไม่แพง
ครับ ไม่แพงครับ
แต่ที่สำคัญนะครับผมมีเคลือบให้ด้วย
ครับผม
หูใส่วิ่งมากขับประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์สามสัปดาห์ยังดูรถใหม่อยู่เลยถ้าไม่ได้เอาไปลุยนะ
ครับ ครับ
ยังบอกเฮ้ยทำไมดูแบบล้างครั้งเดียวทำไมดูแบบอยู่นานจังเลย
ใช่ครับ
แล้วก็คราบสกปรกถ้าไม่ได้เหมือนกับว่าลงน้ำลงโคลนหรือว่าฝนตกจริงก็คือไม่เปื้อนเลย
ครับไม่เปื้อนจะไม่เกาะครับ
ดูแบบฝุ่นไม่เกาะดูแบบเฮ้ยดูใหม่มากอันนี้ไม่ได้ยอนะแต่เราผมลองมาล้างจริงรีวิวจริงแล้วผมถึงถึงพูดได้ไงคุณผู้ชม
ครับ
ราคานี่เริ่มต้นอ่าวันนั้นล้างสองร้อยบาทก็คือผมไม่ได้ดูดฝุ่นเนาะแต่ถ้าดูดฝุ่นก็สตาร์ทอยู่ที่
ครับ สองร้อยหกสิบครับ
สองร้อยหกสิบบาทคุณผู้ชมครับสองร้อยหกสิบบาทนี่คุ้มแน่นอน
ครับ
ดูดฝุ่นข้างในเคลือบเรียบร้อย
ครับ
มีน้ำยาเคลือบทั้งยางทั้งสีนะครับมีขัดให้พร้อมเรียบร้อยนะครับแต่ก็มีบริการอื่นด้วยมีอะไรซักพรม
ครับ ครับซักเบาะซักพรมครับ
ซักเบาะซักพรมนะครับมีซักพักไหมพี่
ใช่ ไม่มีครับ
<laughs> โอเคซักเบาะซักพรมถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็
ซัก ครับ ติดฟิล์มกรองแสงรถยนต์
อ่าติดฟิล์มกรองแสงที่รับด้วยโอ้พี่เอาทุกอย่างเลยไหมเนี่ย
รับด้วยครับ ทำทุกอย่างครับ
<laughs> ไหนเปิดอู่
ครับ
น้ำมันเครื่องก็จะเป็นของตัวไหนเป็นหลักครับที่แบรนด์เราที่เอามา
ของของ สาม เอ็ม เลยครับของ
อ๋อ
สาม เอ็ม นำเข้ามา
น้ำมันเครื่องของ สาม เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือรถยุโรป
ครับ
รถยุโรปก็รับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเหมือนกันนะครับราคาไม่แพงแน่นอนขึ้นชื่อเสียแหลมแล้วไม่แพงแน่นอน
รับครับ ครับ ครับ ครับ
<laughs> ขยับไปนิดนึงนะฮะรถเราประทับใจและกาแฟรสชาติก็อร่อย
ครับ
กาแฟของเรานี่เป็นกาแฟยังไงนะครับ
เป็นของอาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อาราบิก้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมรสชาติกลมกล่อม
ครับ ครับรสชาติกลมกล่อม
บอกได้หวานน้อยหวานมากไม่หวานเลยก็บอกกันได้
ครับ
อ่าโอเคนะครับก็คือว่าลูกค้าที่มาล้างรถอยู่เนี่ยโอเคแหละมีทุกวันที่เหมือนว่านั่งรอใช่ไหมบางคนสะดวกที่จะนั่งรอบางคนก็ไปทำธุระก็ฝากรถไว้นะให้เพื่อนมารับหรือยังไงก็ตามแต่แต่ถ้าบางท่านที่คาดว่าเฮ้ยมานั่งแล้วจะมีที่นั่งรอไหมมันจะร้อนไหมไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ใช่ครับ ครับฝากรถไว้ ไม่ต้องห่วงครับ
เปิดแอร์ทั้งวันที่นี่นะฮะเย็นฉ่ำๆนะครับรวมไปถึงกาแฟก็อร่อยราคาไม่แพงนะฮะมีเครื่องดื่มหลากหลายเลยทีเดียวโอเคครับมุมถ่ายรูปก็สวยด้วย
ครับ ครับ ครับ
ถัดมาหนึ่งหรือถ้าคนแบบไม่อยากกินกาแฟไม่สะดวกกินกาแฟไม่ชอบกินกาแฟก็มีเครื่องดื่มอื่นรับรองด้วยไม่ว่าจะเป็นกีวีโซดาอะไรพวกนี้เนาะมีหมดแล้วก็ขยับไปหนึ่งหิวข้าวแล้ว
ใช่ครับรับรองด้วย ครับ มีหมด ครับ
มีร้านอะไรอีก
มีครัวแม่คุณหวานครับ
ครัวแม่คุณหวานนะเป็นอาหารใต้นะครับผมพริกโขกเองแน่นอน
อาหารใต้ครับ ครับ ครับ
<laughs> อาหารเมนูอาจจะเป็นไทยใต้ใช่ไหมฮะอาหารไทยใต้นะครับอ่าร้านที่นี่จะปิดเวลาเดียวกันหมดเลยไหมครับโทษครับ
ครับไทยใต้ ครับ ปิดแต่ร้านอาหารจะปิดดึกกว่าครับ
อ๋อ
ปิดประมาณสามทุ่ม
สามทุ่มเนาะตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงประมาณเก้าโมงเช้าจนถึง
ครับ ครับ เก้าโมงเช้าปิดสามสี่ทุ่มเลยครับ
สามสี่ทุ่มเลยครับถ้าหลายคนบอกว่าเฮ้ยมีอย่างอื่นอีกไหมอยากกินอะไรร้อนๆขยับไปที่
ครับ มี ชาบูหมูแกว่งครับ
ชาบูหมูแกง
ครับ
โอ้โหนะครับผู้ชมอาหารใต้ก็มีนะครับชาบูก็มีชาบูหมูแกงของเรามีเป็นแบบบุฟเฟ่หรือว่ายังไงนะครับ
มีบุฟเฟ่ครับ
มีเป็นแบบบุฟเฟ่ลายหัวที่จอดรถครบครันมีทุกร้าน
ครับ ครับ มีทุกร้านครับ
นะขยับมาอีกนิดนึงถ้าสมมติว่าผู้หญิงเขาแบบ healthy healthy เขาไม่อยากกินหรือว่าเขาทานบ้านมาแล้วแต่เขาอยากสระผมที่นี่มีไหม
ได้ครับ มีครับ
มีด้วยโอ้โห
ครับ มีร้านเสริมสวยครับ
ก็คือเป็นร้านเสริมสวยของที่นี่
ครับ
คุณผู้หญิงท่านใดที่เหมือนกับว่ามาสมมุติล่ะมาเที่ยวกับแฟนใช่ไหมแฟนหิวข้าวทานข้าวกันเสร็จแล้วทานข้าวหรือว่าทานชาบูกันเสร็จแล้ว
ครับ ครับ ครับ
สมมติว่ารอรอรถบางทีก็คิวมันเยอะคือเป็นแน่นจริงเนาะ
ครับ
ต้องทำใจแต่บางทีว่าเราล้างเร็วอยู่แล้วเราทีมงานรถคันหนึ่งนี่เข้ากัน
ครับ
สามสี่ คนเลยลุมเลยแผนกก็
ครับ
สามสี่ คนโอ้โหแป๊บเดียวเสร็จนะฮะ
ครับ
แล้วทีนี้คุณผู้หญิงเกียรรอนานกินชาบูเสร็จมีกลิ่นผมฮะกะว่าอยู่ที่บ้านออกมาจากกรุงเทพปุ๊บอยากสระผมได้ไหม
ครับผมได้ครับ
อ่ะมีร้านสระผมด้วย
มีร้านครับผมด้วยครับ
โอ้ร้านอะไรนะฮะ
ร้านคุณแหม่มครับ
อ๋อมีทั้งหมดกี่สาขานะฮะ
คุณแหม่มนี่มีสองสาขาครับ มีโลตัสอยุธยาหนึ่งอยุธยาปาร์คหนึ่งสาขา
อ๋อ
แล้วก็
โรตัสอยุธยาปาร์คหนึ่งสาขาแล้วก็ที่นี่ด้วย
ครับ สาขาสอง
อ๋อโอเคนะครับมีสระผมทำสีผม
ครับ
มีหมดเข้าไปคุยได้
มีหมดครับเข้าไปได้
ราคาไม่แพงนะครับผมแล้วก็อีกที่หนึ่งถ้าบอกว่าสระผมเสร็จแล้วมีทำเล็บด้วย
มีทำเล็บ
ทำเล็บ
สักคิ้วต่อขนตา
สัก มีเจาะอ๋อมีสักคิ้วด้วยสักคิ้วสามมิตินะครับทำเล็บแล้วก็สักคิ้ว
ครับ ครับ ต่อขนตาได้หมด
ต่อขนตาอ๋ออ๋อก็คือเหมือนให้ขนตามันยาวเด้งออกมาโอ้โหครบทุกระบบจริงๆไล่กับอีกตรงที่เรานั่งอยู่ก็คือเป็นตรงนี้เรียกว่าเคลือบแก้ว
<laughs> ครับ ห้องเคลือบแก้วครับ
ห้องเคลือบแก้วนะครับผมรับประกันคุณภาพตรงนี้ของเรารับประกันคุณภาพยังไงบ้างครับ
ของเรารับประกันคุณภาพหนึ่งปีเต็มครับ
พี่แหลมถามนิดนึงคนที่ไม่รู้ว่าสมมติเคลือบแก้วในที่นี้คนที่ไม่รู้เคลือบแก้วช่วยอะไรได้บ้างครับผม
ครับช่วยลดริ้วรอยของรถ
อ่าฮะ
ทำให้สีรถเงางามตลอด
ช่วยหนึ่งก็คือว่ารถเป็นรอยเป็นแผลมาอ่าสมมตินะฮะอ่าอาจจะเป็นรถใหม่นี่คือเคลือบมามันดีอยู่แล้วถูกไหมครับพอออกรถมาปุ๊บแล้วเราเอามาเคลือบจะทำให้รถเงางามยิ่งขึ้น
ครับ ครับ อย่างนี้ขึ้นครับ
แล้วก็อาจจะกันรอยได้บ้างบางส่วนอ่าโอเคท่านใดนะครับที่ขับไปแล้วสักปีสองปีสามปีทีเนี้ยเวลาเรามาล้างรถใช่ไหม
กันรอยใช่ครับ ครับ
มันก็จะดูไม่หมดมันก็จะเงาวาวอยู่ตลอดเวลาประมาณนี้อาจอาจอายุการใช้งานประมาณนานแค่ไหนครับ
ใช่ครับ สองปีครับ
ประมาณสองปีรับประกันแน่นอน
ครับ รับประกัน
เงางามแน่นอนสองปีถ้าไม่เอาไปถลอกที่ไหนมานะ
ครับเงางาม
<laughs> โอเคหลังจากนั้นเคลือบแก้วเสร็จตรงนี้เคลือบแก้วใช้เวลาประมาณนานไหมฮะ
สองวันครับ
สองวันเสร็จหลังจากเอาเอาเข้ารถเอารถเข้ามานะครับประมาณสองวันเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงเนาะโอเคนะครับขยับมานิดนึงก็จะเป็นร้านอะไรนะฮะ
ครับสองวันเสร็จ ครับ ครับละเอียดมากครับ ติดฟิล์ม
ติดฟิล์มรถยนต์
ฟิล์มกรองแสงครับ
ติดฟิล์มกรองแสงด้วยแล้วก็ติดฟิล์มกันรอยด้วยอ๋อราคาก็ไม่แพงเป็นสักของ
กันรอยครับ
สาม เอ็ม ไหมฮะ
ของ สาม เอ็มครับ
ของสาม เอ็ม ด้วยนะครับมีมีหลายเกรดนะครับมีหลายเกรดหลายราคาหลายคุณภาพแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกสรรเอานะครับก็คือนี่ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมนะครับที่นี่เหมาะกับใครเหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับที่อยากจะเข้ามาเที่ยวจังหวัดอยุธยาไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเองนะครับถ้าดูคลิปนี้อยู่นะนอนที่กรุงเทพแล้ววันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์
ครับ ไลเกตครับ ครับ ครับ ครับ
มีวันหยุดแล้วไม่รู้จะไปเที่ยวไหนดีใกล้กรุงครับอยุธยาของเรามีของดีเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นตลาดกุ้งกลางใช่ไหมครับมีกุ้งมีอาหารทะเลมากมายเลยหรือจะเป็นในส่วนของไหว้พระวัดต่างๆนะครับไหว้เมืองเก่านะครับหรือว่าไหว้พระต่างๆเสร็จแล้วก็อยากจะเข้ามาชิมกาแฟอยากจะเข้ามาล้างรถที่นี่คือครบแหละนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผู้ชายล้างรถรอผู้หญิงไปทำผมทุกอย่างเสร็จปุ๊บมาทานข้าวด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่นี่มีบริการครบครันนะครับฝากไว้ด้วยถ้าคุณลูกค้าดูอยู่สนใจติดต่อทางไหนได้ได้บ้างพี่
ครับ ครับ ทาง Facebook ทางเพจครับ
Facebook นี่ของเรามีชื่อว่าอะไรครับ
น้องครีมคาร์แคร์เลยครับ
เป็นภาษา
ไทยเลยครับ
ภาษาไทยน้องคีมาแคร์เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับซึ่งอ้าวหรือสายตรงเลยโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นราคาแพ็กเกจเริ่มต้นเท่าไหร่ยังไงบ้างเกี่ยวกับต่างๆนะครับผมโทรมาที่
ครับ ศูนย์แปดห้าครับ
ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
โอเคนะครับผมมีอีกเบอร์ไหมหรือว่าเบอร์เดียวเลย
เบอร์เดียวครับและทางร้านเรามีบริการรับคนละครึ่ง
โอเคนะครับ นะฮะ
ครับเราชนะรับหมดครับ
หมายความว่าพนักงานล้างครึ่งหนึ่งลูกค้าล้างครึ่งหนึ่งไม่ใช่จ่ายคนละครึ่งนะทั้งหมดทั้งมวลนี่ครับคือน้องครีมคาร์แคร์ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe และเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Big Map Review ด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดต้องลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วขอบคุณพี่แหลมมากนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีให้กับพวกเราทีมงาน Big Map Review ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Big Map Review.